สวัสดีครับนะครับ ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องนี้นะครับ วิถีนกโดยบ่าวนกนะครับ วิถีนกแต่ไม่นกนะครับ วันนี้ก็เรามาปลูกข้าวโพดนะครับก็มาวางระบบน้ำหยดนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูกันวันนี้เรามาปลูกข้าวโพดนะครับ เป็นข้าวโพด ไฮบริด3นะครับ ก็เริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ มาต่อท่อออกมานะครับ แล้วก็จะมีวาล์วนะครับ เพื่อที่จะ ตัวนี้เป็นตัวให้ปุ๋ยนะครับ เวนจูรี่นะครับเวนจูรี่ระบบเวนจูรี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นชุดเดิมที่เราเคยถ่ายลงไปนั่นแหละนะครับ เราก็ยกมาใส่เป็นชุดใหม่นะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็คือจาก submerse ของเราตรงนี้นะครับ ยังไม่มีที่กรองนะครับ เรายังไม่ได้ซื้อมาใส่นะครับ ก็ เจอปัญหานะครับ เจอปัญหาตรงที่ว่า ระบบน้ำหยดของเรานะครับ ที่ใช้ไปหลาย ๆ รอบแล้วมันอุดนะครับ มันตันนะครับ อันนี้ก็ ปลูกระหว่างร่องยางนะครับ ก็วันนี้น่าจะได้ประมาณสัก3ร่องยางนะครับ ก็ประมาณ ร่องยางละ6แถวนะครับ ประมาณสักเกือบ50 เมตร หรือเกือบ100 เมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ระบบที่วางไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะห่างๆนะครับ ก็น่าจะเกิดอาการตันแล้วนะครับ นี่นะครับ ตัน ต้องได้มาเคาะ นะครับ ต้องได้มาเคาะนะครับ เพราะว่ามันมี ดินนะครับ ดินอยู่ข้างใน เพราะว่าระบบถ้ามีระบบกรองมันน่าจะช่วยได้เยอะอยู่ นะครับนี่นะครับ ก็ ยังออกอยู่ออกแต่ว่าน้อยนะครับ เราต้องใช้ พลาสติกหรือว่าท่อ PVC มา เคาะตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ ดินมันค่อยๆเคลื่อนออกมานะครับ เนาะ ก็จะมีปัญหาประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ สำหรับ ข้าวโพดที่ปลูกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นพันธุ์อะไรนะครับ วันนี้ก็มาตั้งแต่บ่ายสอง นะครับ มาแต่บ่ายสองกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ประมาณเกือบ5 โมงเย็นแล้วนะครับ ที่นี่ปลูกไฮบริด3นะครับ ของแปซิฟิกนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูผลกันว่าจะเกิดเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ ที่เราปลูกไปนะครับ ก็รองพื้นด้วยปุ๋ย15นะครับ15 15นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ พอ อันนี้ก็หย่อนเม็ดทีละเม็ดนะครับ ผมใช้หย่อนทีละเม็ดเลยนะครับ ก็ประมาณสัก30เซนประมาณนี้30เซนแต่ระหว่างแถวก็ประมาณ1เมตรนะครับตัวนี้ก็ วางระบบน้ำหยดมาแล้วนะครับก็ยังเหลืออีกอันนี้นะครับ คือพอวางเสร็จแล้วก็ค่อยๆไล่ให้มันเข้าร่องนะครับ ก็อย่างตัวนี้ นะครับฝั่งซ้ายนี้ก็คือเปิดน้ำมาแล้ว นะครับสายนี้ นะครับเปิดน้ำมาแล้วแต่ว่าต้องจัดให้มันเข้าร่องอีกทีหนึ่งนะครับแต่ฝั่งขวาตัวนี้เรายังไม่ได้ ไล่น้ำไปนะครับยังไม่ได้ปล่อยน้ำไปมันก็จะยังไม่ เข้าร่อง นะครับ เดี๋ยวเราก็ลดให้มันเปียกๆชุ่มๆสักคืนหนึ่งนะครับแล้วพรุ่งนี้ก็มาลดอีกทีหนึ่งนะครับ ครับผมหลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วนะครับก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือเป็นพวกหนูนะครับเวลากลางคืนมันจะมากินนะครับเราก็จะมีตัวนี้นะแขกดำเนาะนะครับก็ผสมข้าวนะครับ ตัวนี้เป็นสารพิษอันตรายนะครับ ไม่ควรให้ใกล้มือเด็กเด้อนะครับขนาดมือผู้ใหญ่ก็ยังอันตรายอยู่ไหนนะ แล้วก็เทลงไปเลยนะครับ ตัวนี้ใช้ไม่มากนะครับ นิดเดียว โอ้ยหกเลยนะครับก็คือ เก็บให้ห่างมือเด็กนะครับแล้วก็เวลาที่เรา อันนี้แล้วเราก็ อย่าเพิ่งทานอาหารเลยนะครับตัวนี้ใช้นิดเดียวมันก็จะผสมกันพอดีเมื่อกี้ดินเข้าไปโดนนะครับ ก็จะเลยเป็นแบบนี้สงสัยต้องใส่เพิ่มหรือเปล่าเนี่ย คนให้ทั่วนะ ตอนนี้ ทั่วนะครับ คนให้ทั่ว แสดงว่าเราอาจจะใส่น้อยไป ตัวนี้โรยให้ทั่วแปลงนะครับเพื่อที่จะมันจะมีหนูตัวเล็กๆเวลากลางคืนมันจะมากิน เมล็ดพันธุ์เรานะครับ ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งอะเนาะ เพราะว่าเรา โรยเป็นจุดเป็นจุดไปนะครับ ก็น่าจะโอเคแล้วครับ ประมาณนี้ นี่นะครับได้แล้วนะครับ โอเคไปหยดกันเลยนะครับหยดกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราหยดให้ดูนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคหยดให้ทั่วแปลงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับสำหรับช่องนี้นะครับ วิถีนกนะครับ แต่ไม่นกนะครับ โดยบ่าวนกนะครับสามนกกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาตามดูอีกทีนึงว่าผลจะเป็นยังไงเนาะนะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ของช่องของผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ ผมขอบคุณมากครับ